จะได้ข้าวต้มยังนี่
นี่ดี
นั่ง
เกินกลางนี่ดี
ไม่ตาใส่เนี่ยเด้อ
เออ อาทิตย์ที่แล้วดึงไว้บ่มีคนออกไป
เอาหน้ากับบ่ฮู้ว่าแขกมาไหน มันยายกองว่าพุ่นอีแขกมันแจกอยู่
โอ้เขาเทศก่อนอยู่แม่น
มีหกองค์ อ๋อแสดงว่าเพิ่นบ่ม่นอันว่าบ้านกงมาเลยนะพระมันบ่อยู่
อาจจะมานำรถไป
มานำกันกุมแล้วมาอยู่
ตัวหมวด
แม่น
บ่ถ้าบ่ไปน้ำไข่ก็ได้ค่ะ
กันกุมมา
ว้ายอย่าว่าเถาะขายังจะว่ายังเมื่อเถาะป้า
เขาแถวกันดีๆเนี่ยล่ะ
เออ
เขาแถวกันดีๆเนี่ยเด้อ
เขาแถวเด้อเขาแถวดีๆส่งคอยตู้ไป
ไปเดี๋ยวผู้กดเสียงคนดีแท้เลย
แล้วหายเลยแต่คันแย่กันอยู่
เพิ่นบ่หายดอกแต่ว่าเพิ่นนั่นระเบียบ
โอ้ยถ้าข่อยโดนบ่อย มาแย่กันอยู่หยังวะ
ทางนี้โอ้ยมีแต่คนงาม
จอยหันมา
โอ้
ได้ส่งวิดีโอเด้อ
มามา
เฮ็ดเป็นวิดีโอเลย
ส่องได้
ช่องอบตนี่แหละค่ะเฮ็ดแล้ว หัวช้างชาแนลเด้อ